สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Harry Channel นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Mini World ในคอมนะครับ สามารถแอดผมมาได้นะ ผม ไอ ดี หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดสองหกหนึ่งสอง ครับ คนที่มองไม่มองเห็นไม่ชัด เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่ะ ไม่ดีกว่าครับ ผู้ชมครับ ผมพูดรหัสไปแล้วนะครับ สามารถพูดฟังแต่ผมตามในคลิปได้เลยครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดสองหกหนึ่งสอง ครับ สามารถแอดผมมาได้นะครับ เราไปเล่นคอนออนไลน์เลยครับ ความจริงแล้วผมผมตั้งใจให้มันมืดอยู่นะครับ ผมว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาครับ วันนี้ผมสุ่มเข้าห้องไปเล่นนะครับ ห้องอยู่ที่ไหน เอ ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ เปลี่ยนแบบครับ มันมันค้างอะครับ เสียงอาจจะไม่ดังมากครับ ว่าผมถ่ายจากด้านนอก ผมไม่มีโปรแกรมถ่ายทางคอมแล้วก็ส่งมาทางไลน์ครับ มีไลน์แต่ว่ามันส่งไม่ได้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ด่านแรก อ้าว ชึบ สินไก่นะครับ วิท่านผู้ชมครับสักครู่นะครับ โทรศัพท์ใกล้ๆผมมันติด โอ้โห มีคนเอาไก่ไปหมดแล้วครับ โอ๊ย ผมคราฟดิอ้าว ไม่มีโต๊ะคราฟครับ โอ๊ย ผมโดนตี อ้าว ทำไมผมวิ่งมาอย่างง่ายดายเลย มันกดเดินยองๆยังไงครับ ใครรู้ในคอมบ้างครับ เออมันกดยังไงครับ อันนี้บอร์ดสกอร์ ขอโทษครับ แล้วมันทำยังไงครับ นั่งยองๆ เอ ผมต้องการนั่งยองๆ มันทำยังไงอะครับ ทุกคนครับ ผมต้องเปิดบอร์ดสกอร์สักหน่อย ให้พลังชีวิต เอ ว้าย อะไรครับ มันนั่ง เอ๊ะตอนนี้ผมนั่งยองๆอยู่หรือเปล่าเนี่ยครับ โอ้ยผมโดนตี ท่านผู้ชมครับทำไมคนที่เล่นอันนี้นะครับเขาไม่เขามาตีผมตลอดเลย เออ เห็นไหมครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดมากนะครับ เอาอีกแล้วครับยากนะเนี่ยครับ ท่านผู้ชมครับผมอาจจะไม่แน่ใจว่ามันจะชนหรือเปล่านะครับ ว้า ตกเช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้เอียงเงินครับ ไม่รู้ว่าผมบังหรือเปล่านะครับ น่าจะไม่บังแหละครับโอ้ ผู้ชมครับมันยากมากเลยครับ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ กลายเป็นแบบนี้กลายเป็นแบบเมื่อกี้นี้เลยครับ ทุกคนครับมันยากเหลือเกินครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนแบบกันซะแล้วครับ เอเอมันเปลี่ยนยังไงครับอ๋อตรงนี้ครับ มันแบบต่อสู้กันดีกว่าครับ เออแบบที่ผมอยากลองเล่น มีอุกกาบาตครับ เรามาเล่นแบบนี้กันนะครับจึ๊ด เอ ทำไมมันมันเด้งไปนะครับ อ้าวใช้พลังชีวิตไม่ได้เลยครับ อุ้ยแบบนี้ของแบบ Art Cock Channel ครับ แบบของพี่อาร์ตนั่นเองครับ แบบนี้เป็นแบบ เออขายของนะครับ มันคืออะไรครับ เลยดาวเคราะห์กำลังพุ่งชนโลกนะครับ ท่านผู้ชมครับมันไม่ปลอดภัยแล้วครับอุกกาบาต อุกกาบาตมาแล้วครับ โอ้โหดูอุกกาบาตสิครับ โอ้ไม่สามารถจัดวางบล็อกได้เสียดายจริงๆเลยครับ ทุบไม่ได้นะครับ ทิ้งอุ้ย ว้ายทุกคนครับอุกกาบาตแรงมากเลยครับ ผมเปิดเสียงเบาหน่อยนะครับเสียงมันดังมาก เฮ้ย ว้าย ทุกคนครับอุกกาบาตแรงมากเลยนะครับ ดูอุกกาบาตสิครับ เอ๊ะแต่ด้านบนมันดูปกติมากเลยนะครับเนี่ย ว้าว โอ้ เดี๋ยวเราต้องไปดูสักหน่อยนะครับ โอ้ my god ครับทุกคน ดูสิครับ อุ้ย เฮ้ยเกือบโดนผมเนี่ย ผมต้องการความช่วยเหลือที่นี่ผมต้องเก็บดินทรายไว้หมด อุกกาบาตจะมาตอนไหนเราไม่รู้นะครับ <coughs> โอ้โหผมจะเก็บได้เป็นหกสิบสี่หกสิบสี่เลยครับ เสียดายนะครับว่ามันวางไม่ได้ อืมท่านผู้ชมครับตอนนี้มันขึ้นยังไงครับ น้ำบนสิครับ จีบตรงนี้ได้นะครับผมไม่เอาแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยฟักทองมาจากไหนเนี่ยครับ เฮ้ยฟักทองคราฟได้นี่นะครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ ระเบิดแล้วมาเลยครับ สักครู่นะครับผมขออนุญาตลดเสียงก่อน ไม่ใช่สัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ อืม ต่อครับ อืม ว้าว โอ้ย ตกใจหมดเลยครับ โอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยครับ มันคือบล็อกอะไร ทุกคนครับ ผมเจอ นี่อย่าบอกนะครับว่ามันคือน้ำ สักครู่นะครับ อย่าบอกนะครับว่ามันเป็นน้ำ อย่าบอกนะครับ อย่า ผมมาทางออกไปด้านนอกได้แล้วครับ อ่ะ อ้าว มาเฉยเลยครับ เกมจบครับ แล้วออกกันดีกว่าครับ อืม แล้วครับ เรามาเล่นแบบจนภัยของเรากันดีกว่าครับ ชึบ ก็เกมมาเลยครับ เอ๊ะ ยังไงครับ อ๋อ อย่างนี้ครับ เก็บไม้กันไปหนึ่งครับ แล้วก็ ตัดไปครับ ตัดที่สุดครับ เอ๊ะ แล้วถ้าผมลงไปแล้วขวานมันจะไม่แตกหรอครับ มาแล้วครับปัญหา นี่ครับ อ้าว ขวานอยู่ในตัวผมอยู่แล้ว แล้วก็ไปตามเก็บไม้ที่พื้นครับ ที่มันกระจัดกระจายเหลือเกินครับ อืม เอ้ย ผมจะแกะ เออ ไปเอาแกะก่อนดีกว่าครับ เอ้ย ผมขุดหินก่อนดีกว่า เพราะผมต้องการเปิดพลังชีวิต ผมเจอถ่านผมต้องขุดเลยครับ นี่ผมเจอแร่เหล็ก อุ้ยผมยังไม่พร้อม เฮ้ยผมว่าแร่เหล็กผมค่อยมาเอาวันหลังดีกว่า ผมไปแบบอื่นดีกว่า แบบนี้น่ากลัวครับ น่ากลัวน่ากลัวครับ ตอนนี้ผมเองนะ Harry Channel มีเครื่องผมเอง สามารถแอดผมมาได้ ผมรับแอดนะครับ อืม แล้วก็ วันนี้ผมว่าผมก็เล่นมานานนานแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน วันนี้ไม่ไหวแล้วครับ ขอไปพักผ่อนกันนะครับ วันนี้ถ่ายคลิปเยอะมากเลยครับ ชุบ วันนี้แค่เล่นในคอมก็พอครับ ขอบคุณครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นการประหยัดเวลาที่ผมไปอ่านคอมเมนต์ YouTube ช่องพวกเราเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เครื่องคอมของผม มันไม่ใช่ เครื่องของผม อ่าร้อยเก้าคนแล้ว มันไม่ใช่เครื่องของผมนะครับ นี่ฝาแฝดของเราที่ผมทำคลิปไปเมื่อเช้านะครับ คลิปนี้ผมเพิ่งลงไปไม่นานเองครับ เมื่อกี้นี้เอง คอมเมนต์เกม Minecraft
อย่าลืมกดไลค์ และกด subscribe ด้วยนะ และกดกระดิ่งไปด้วย
ครับ มีคนบอกให้
และวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft
ตอบคำถามเกี่ยวกับเองผมได้บอกคำถามอะไร เพราะผมไม่เห็นนะครับ แล้วก็มาแล้วอันนี้ผมไม่ได้ตอบนะครับ
สู้กันครับ วันนี้
ต้องขออภัยนะครับที่ผมไม่ได้ตอบ ต่อไป Mini World Block Art เสียดายเล่นไม่จบ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เล่นไม่จบ
วันนี้อยู่กับช่อง Harry Channel นะครับ วันนี้มาที่เกม Mini World สองแบบนี้นะครับ
คุณถามว่าไอเดียนะครับอ่า
แต่ว่า Mini World ผมได้เริ่มใหม่ไปเลย และรหัสผมได้อยู่ขอบมุมบนนะครับ สามารถ แอดผมได้นะครับแต่ผมจะเขียนรหัสให้ดูในหน้าจอเลยนะครับ
ทุกคนครับ ผมมีอะไรให้ดู ผมทำเอาไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เป็นของช่องผมเอง ทำไว้เวลานานมากนะครับ อุ้ย เปิดแบบนี้มันน่าเกลียดครับ ไปที่ ลิงก์ เอ ผมเคย นี่ครับ แฮร์รี่ไฟ อืม นี่ครับ Harry Channel อย่าลืมไปทำ อย่าลืมมาติดตามมาด้วยนะครับ ที่ผมได้ปริ้นออกมาในชีวิตจริงนะครับ สวยครับ แทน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  นี่ครับ ผมปริ้นออกมาเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สวยมากเลย ต่อไป ไปดูช่องกิติพงษ์ Channel กันบ้างครับ มาแล้วครับ นี่ครับ อย่าลืมมาติดตามทั้งสองช่องให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้ว เหนื่อยมากเลย นี่ครับ อืม Mini World Block Art เสียดายเล่นไม่จบ ช่องผมยังไม่สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ ตอนนี้ผมยังไม่สามารถทำได้ ถ้าทำได้แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูให้เร็วไวให้ไวๆที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ผมไม่ไหวแล้ว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ และกด subscribe ให้ด้วยเด้อ นี่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ และกด subscribe ด้วยนะ และกดกระดิ่งไปด้วย และวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft